แหล่งน้ำชุมชนเป็นแหล่งน้ำปิดที่มีศักยภาพในการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำต่ำ มีความเสื่อมโทรม มีการทำประมงผิดกฎหมาย เนื่องจากไม่มีการบริหารจัดการ จากปัญหาดังกล่าว กรมประมงได้ผลักดันและฟื้นฟูแหล่งน้ำชุมชน ผ่านโครงการธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำ เปิดโอกาสให้ชุมชนได้ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผลประโยชน์ ร่วมติดตามและประเมินผล เพื่อบริหารจัดการแหล่งน้ำชุมชน ให้เป็นแหล่งผลิตสัตว์น้ำ แหล่งสร้างอาหาร สร้างอาชีพ ลดรายจ่าย และสร้างรายได้ให้กับราษฎรในชุมชน โครงการเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นต้นมา ปัจจุบันมีแหล่งน้ำที่เข้าร่วมโครงการแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ แห่งทั่วประเทศ ผลการดำเนินงานประสบความสำเร็จเห็นผลเชิงประจักษ์ จนทำให้กรมประมงได้รับรางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมติดต่อกัน สี่ ปีซ้อน ห้า รางวัล แหล่งน้ำหนองทรัพย์สมบูรณ์ จังหวัดบุรีรัมย์ เป็นหนึ่งในแหล่งน้ำที่เข้าร่วมโครงการ ตั้งแต่ปีแรก และได้รับรางวัลเลิศรัฐ สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม เกิดเป็นทรัพย์สมบูรณ์โมเดล ต้นแบบขยายผลในแหล่งน้ำอื่นอีกจำนวนมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กรมประมงนำทรัพย์สมบูรณ์โมเดลเป็นต้นแบบขยายผล ภายใต้การมีส่วนร่วมของชุมชนในแหล่งน้ำห้วยถ้ำมด จังหวัดมุกดาหาร และแหล่งน้ำหนองพัง จังหวัดนครพนม เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน ให้สามารถบริหารจัดการแหล่งน้ำชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เกิดรายได้หมุนเวียนในชุมชน นำไปสู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืน ภายใต้แนวคิด สร้าง เสริม เพิ่ม ยกพัฒนา โดยมีเจ้าหน้าที่เป็นพี่เลี้ยง ให้ชุมชนดำเนินการได้เอง ไม่มีเรา เขาทำได้ เริ่มจากการวางแผน จัดตั้งกลไกความร่วมมือ มีคณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการ เจ้าหน้าที่ใช้ทรัพย์สมบูรณ์โมเดล เป็นแนวทางขยายผลต่อยอดร่วมทำแผนพัฒนาจากเงินงบอุดหนุน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ตั้งกฎระเบียบบริหารจัดการแหล่งน้ำและกลุ่ม มีการพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ ราษฎรสมัครสมาชิก ระดมหุ้น ชุมชนร่วมดำเนินกิจกรรม ครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ปลายน้ำ ชุมชนแหล่งน้ำถ้ำห้วยมด หนองพัง มีการจัดตั้งเขตอนุรักษ์สัตว์น้ำและในแหล่งน้ำหนองพังได้ทำโครงการประมงอาสาพาปลากลับบ้านจากโขงสู่หนองหานร่วมกับ สามสิบสอง ชุมชนเพื่ออนุรักษ์เพาะพันธุ์ปลาพื้นถิ่นแม่น้ำโขงแล้วปล่อยคืนสู่ต้นน้ำอันเป็นแหล่งกำเนิดในลำน้ำก่ำและหนองหาน ภายในเวลาหนึ่งปี ผลการดำเนินงานของทั้งสองแหล่งน้ำเห็นผลเชิงประจักษ์ราษฎรในชุมชนเห็นความสำคัญและตระหนักถึงการมีส่วนร่วมทำงานรูปแบบกลุ่มสร้างความเข้มแข็งของกลุ่มเกิดจิตสำนึกในการเป็นเจ้าของโครงการมีความรู้มีทักษะด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเกิดประโยชน์ต่อชุมชนและชุมชนใกล้เคียงมีสัตว์น้ำบริโภคสร้างรายได้เกิดความรักความสามัคคีคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนดีขึ้น เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการประมงสำหรับราษฎรในพื้นที่ใกล้เคียงและเยาวชนสร้างจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์ทรัพยากรประมงและส่งเสริมอาชีพชุมชนจดขึ้นทะเบียนเป็นองค์กรชุมชนท้องถิ่นกับกรมประมงและแหล่งน้ำหนองพังได้จดวิสาหกิจชุมชนของกลุ่มธนาคารผลผลิตสัตว์น้ำแบบมีส่วนร่วมบ้านปากปังกับกรมส่งเสริมการเกษตรเพื่อรองรับการสนับสนุนงบประมาณจากหน่วยงานที่หลากหลายมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลข่าวสารกับชุมชนอื่นอีก สามสิบเจ็ด ชุมชน จากความสำเร็จในพื้นที่แหล่งน้ำทั้งสองได้รับงบประมาณเพิ่มจากสำนักงานประมงจังหวัดเพื่อขยายผลมากกว่า ยี่สิบ แห่งรวมกว่า สิบเอ็ดจุดสี่เก้า ล้านบาทแหล่งน้ำถ้ำห้วยมดหนองพังขยายผลดำเนินการภายใต้แนวคิดสร้างการมีส่วนร่วมเสริมทักษะองค์ความรู้เพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำยกระดับคุณภาพชีวิตพัฒนาความยั่งยืนของเครือข่ายจากทรัพย์สมบูรณ์โมเดลนับว่าเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการแหล่งน้ำชุมชนเพื่อการประมงอย่างยั่งยืนภายใต้สมดุลของสิ่งแวดล้อมเทคโนโลยีและสภาวะเศรษฐกิจและสังคมของชุมชนรวมไปถึงขยายเครือข่ายเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ภาคีเครือข่ายในภูมิภาคลุ่มน้ำโขงตามสโลแกนห้วยถ้ำมดหนองพังแหล่งน้ำฝั่งโขงเชื่อมโยงเครือข่ายขยายผลธนาคารสัตว์น้ำได้อย่างแท้จริง